ที่เชียงใหม่ มีน้องขึ้นมาประมาณสิบคน วันนี้ขอคนเดียว ไหนใคร พรุ่งนี้จะวาเลนไทน์แล้ว ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้เราจะให้เราโทรหาแฟนเก่าบ้าง ทีมงานรออยู่ข้างล่าง
ไม่มีใครเอาครับ
ไหนไหน ขึ้นมาเลยนะวันนี้ขอให้ขึ้นมานะ ปกติเราโทรเนี่ยเราจะโทรประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งมันก็มีโอกาสที่เขาจะไม่รับสูงใช่ไหม
มีแต่เขามีผัวแล้ว
เขาหลับ แต่วันนี้โทรเร็วมากรับไม่รับก็รู้กันไปเลยว่าเขายังคิดถึงเราอยู่ไหม
ไม่มีแฟนแต่อยากขึ้นครับ
มีไหมเอ่ยวันนี้ ยกถ้ายกมือแล้วคิดว่าจะโทรออกมาข้างหน้าเลยค่ะคนนี้เหรอโทรปะโทรไหมคะ ได้ยังได้แล้วเหรออ่าได้แล้วมาขอขึ้นมาบนเวที
เฮ้ยมีเมียด้วยเหรอ อยากขึ้น
ปกตินะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนตามสถิติแล้วเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยจะไม่เมมโทรศัพท์เป็นชื่อแล้วอะจะเมมเป็นเบอร์คือแปลว่าจริงๆลบออกไปแล้วจากโทรศัพท์แต่ยังจำเบอร์เขาได้อยู่นะเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เฮ้ยใส่เสื้อวงเมียด้วย ใครยังไม่มีติดต่อได้นะคะ โทรยังโทรแล้วเหรอ มือสั่น
เออไปแล้วมาคบกับพี่น้อง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
น้องลืมแฟนเก่าไปแล้วมาคบกับพี่
น้องนกยูงเขาจะฝากให้เราร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่งเนาะอย่าเพิ่งวางสายนะคะ ขอให้ความ มีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจางมีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใจ ขอให้ความรักดียิ่งกว่าที่ฝัน ไม่มีเปลี่ยนผันรักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอ นั้นได้อยู่เคียงกันตลอดไป ถึงแม้ฉัน ยังไม่เปลี่ยนใจ
น่ารักนะน้อง
และรักได้เคียงกับเธอ
ลืมแฟนเก่าไปแล้วมาคบกับพี่
อยู่เหมือนเดิ
พี่หลานพลเอกประยุทธ์
ม Happy Valentine นะคะ
น้องมาคบกับพี่พี่หลานพลเอกประยุทธ์
กดวางไปเลยไหมหนึ่งสองสามวางไปเลย พรุ่งนี้หาใหม่นะโอเคนะสัญญากับพี่พรุ่งนี้หาใหม่
ไม่ต้องหา พี่อยู่นี่
พรุ่งนี้ไปกับพี่ไหม ยินดีที่เธอได้พบเจอ คนที่ดี คนที่ควรคู่รักของเธอ คนที่เข้ากันมากกว่าฉัน ฉันหวังที่ยืนที่ตรงนั้นข้างๆเธอ ได้เดินร่วมทางกันเหมือนเดิม แต่ก็รู้ มาเสียใจเมื่อมันสายเกิน ไม่มีแล้วที่เคยรักกัน ในวันนี้ เพียงถ้อยคำส่งท้ายแทนความรักที่เคยมี ไม่รักเธอเลย มีแค่คำยินดี คำอวยพรจากฉันให้เธอ ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจางมีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใจ ขอให้ความรักดีกว่าที่ฝัน ไม่มีเพียงมันรักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอเหมือนกัน ต่อไปถึงแม้ฉันยังไม่เข้าใจ และรักได้เพียงเธออยู่เหมือนเดิม ซ่อนน้ำตาไว้ใต้รอยยิ้มที่ให้ไป ไม่มีใครรู้ความเป็นจริง ว่าฉันฝืนเก็บเรื่องความรู้สึกทุกสิ่ง เก็บมันไว้ทั้งใจ และตา ขอเสียงทุกคนช่วยกันร้องไปกับแฟนเก่าของพวกเรานะตอนนี้นะ ขอให้ความรักดีกว่าที่ฝัน ขอให้คนนั้นดีกว่าฉัน ทุกอย่างให้เขาคอยรักคอยดูแลและอยู่เคียงข้างแต่ที่ฉันเองไม่เคยทำให้เธอ ขอให้ความหวังแล้วไม่ต้องผิดหวังไม่เหมือนความหลังที่เธอเคยพบเจอขอให้ความนี้ใกล้ใจเธออยู่เสมอถึงแม้ฉันยังไม่มีเธอและรักได้เพียงแค่เธออยู่เหมือนเดิม ขอให้เธอนั้นได้อยู่เคียงกันตลอดไปถึงแม้ฉันยังไม่มีใจและรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม